วาย อืม เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Who Am I Gamer ฉันคือใครใช่ที่รักของเธอหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคย
Okay.
และก็ไม่ต้องพูดมาก เจอกันในแมตช์เลยครับ ไป โว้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  เกมแรกของวันนะวันนี้ <laughs> เป็นยังไง โอเคแค่โดด เพื่อนโดดครับ เพื่อนอยู่หรือเปล่า เพื่อนอยู่นะ
Okay.
ลิงลงไป
Wow.
อืม อืม ล่มเพียบ
ไม่ขนามือพี่เลย
ตรงไหน ตรงนั้นสองคนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปลงแถวนี้ ปืนตรงนี้กัน หมดยัง ที่เห็น เห็นสองตัวนะ โอ้ในบ้าน
Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone.
โดนลัดช็อตอ่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย มาทำไมเนี่ย มีอันนี้ได้เพียบเลยนะทุกคน โอ้ชุดสาม ชุดสาม ชุดสาม โอเค ผมไปละ ทำอะไรกันอยู่อ่ะ ไหนยิงกันไหน อ้าวเพื่อนยิง ไม่อยู่กับคนนี้อะ คนนี้ชอบแย่ง ตรงนั้นก็เพียบเลย ไหนเอ่ย โอเค ไป คนจ๋า คนจ๋า ข้างหน้าเต็มเลย
Wow.
เขาอยู่กันข้างบนอะ
Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety.
ข้างบนนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไป
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยทำไร
And his name is John C.
อู้อู้อู้อุ้ยอืมผมโดนอะไรอย่านะอย่านะนานี่นานี่
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ผมไม่มีใครโดดมาข้างบนลงมาโอเค
Your teammate has been killed.
อืมอืมหมดยังอ่ะเฮ้ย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 
Wow.
เฮ้ยมีคนยิงอย่ารอบกัดซิฮัลโหลฮัลโหลสไนหายไป
Supply drop inbound.
แล้ว
Half of the teams are eliminated. Down to the last five teams.
มีอะไรไหม
Sit rep. Circle collapse imminent.
เข้าไปเซ่
Get to safety.
เสียงมีคนโดดแต่ไม่รู้โดดที่ไหนอืมลาช็อตไม่ได้
Travel to indicated safe zone.
ไหนเนี่ย ข้างล่างนี่เหรออุ๊ยอุ๊ยระเบิดตัวทำไมนะ
<laughs> No, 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 no.
เพื่ออะไรกล่อง
Skill chip ready. Skill chip ready for upgrade.
อือฮึ เอา เอ เค
What the fuck was that?
แตกไป
Your teammate has been killed.
เหมือนคนยิงกันตรงนี้เลยเมื่อกี้วาย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไง บน หลังคา
Your teammate has been killed.
บนหลังคาเจอแล้ว
Your teammate has been killed.
โอ้นี่ไงมีคนโดด
Be careful.
ว้าวว้าวว้าว
Flash.
เดอะแฟลตเหรอ นิสัยไม่ดี ปั๊มยา
Okay.
แบกไป
Nice.
เพื่อน
Skill chip ready for upgrade. Launch detector.
ตรงโน้นเหรอก่อน
Only two teams left.
หึ
Getting close to victory.
Surprise, motherfucker.
เว้เฮ้เฮ้เงาะแปดแปดแปดวู้ฮู้ ฮ่าฮ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับ game นี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านใต้คลิปนะครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นที่รักกันนะครับ บ๊ายบาย